สวัสดีครับ ผมพลตำรวจตรีกิติ สะเภาทอง เป็นที่ปรึกษาเทศบาลเมืองเพชรบุรีครับ มีหน้าที่รับคำปรึกษาจากนายกแล้วก็ช่วยกันพัฒนาบ้านเมืองเพชรให้มีความเจริญ ก้าวหน้าตลอดไป จังหวัดเพชรบุรีเรา เราวันนี้เป็นเมืองวัฒนธรรมอยู่แล้วนะครับ ได้รับการสนับสนุนจากศิลปากรมาโดยตลอด โดยเฉพาะถนน พานิชเจริญ เราสร้างจนปัจจุบันวันนี้เป็นถนนที่ติดตลาดของเป็นเชิงวัฒนธรรมนะครับ แต่วันนี้เรากำลังจะเดินก้าวต่อไป ไปเป็นเมืองย่านดีจังอะไรพวกนี้ ก็เรากำลังเฟ้นหา เอกลักษณ์ของสินค้าต่างๆ ซึ่งกำลังจะ หายไป เรากำลังมองว่าวันนี้ จะทำไงให้กลับฟื้นคืนขึ้นมา โดยใช้โซเชียลมีเดียเป็นหลัก และก็ใช้การเดินโดยใช้เด็ก เป็นการนำทางว่า วันนี้ เรามีวัฒนธรรมเกี่ยวกับเรื่องอาหาร เรื่องบ้านที่อยู่อาศัยต่างๆ เราอยู่กันยังไง เป็นมายังไงตั้งแต่ต้น วันนี้เรากำลังเดินแล้วก็ ทางศิลปากรได้ให้ความอนุเคราะห์ ต้องขอขอบคุณอย่างมากนะครับ การจะสำเร็จได้ก็ต้อง ได้รับความร่วมมือจากภาคส่วนทุกภาคส่วนนะครับ เรื่องการสนับสนุนวันนี้เทศบาลสนับสนุน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยากเห็นภาพนี้มานานแล้วว่าอะไรที่มันทำ ยกตัวอย่าง ร้านขนมบางร้านที่เป็นร้านเก่าแก่ แล้วหายกำลังจะเลือนหายไป วันนี้กำลังปลูกฝังเด็กที่อยู่ในชุมชนในโรงเรียนต่างๆที่เขาอยู่เนี่ยแล้วรู้จัก จะมาปลุกสิ่งเหล่านี้ให้เห็นว่า สิ่งของอย่างนี้ไม่น่าล้มหายตายจากไป กำลังจะให้เยาวชน ให้สนใจพื้นเพวัฒนธรรมของบ้านเราให้ดีว่า เราจะทำอะไรต่อไป แล้วก็ เรื่องการสนับสนุนถนนพานิชเจริญที่ทุกวันนี้นะครับเดิมที ถนนเส้นนี้เป็นถนน เมืองเศรษฐกิจของเพชรบุรีซึ่งติดกับแม่น้ำเพชรมีคุณค่าทางวัฒนธรรมเยอะเพราะเป็น เป็นบ้านเรือนที่ ผู้พักอาศัยก็เป็นพวกระดับพญาเจ้าพญา สมัยก่อนนะครับ ก็เลยมีความคิดกันว่าเรากำลังจะสร้างตรงนี้ให้เป็นใช้ชื่อแรกๆใช้ชื่อพานิชเจริญเปิดหมวก แต่วันนี้เราไม่ได้ใช้คำว่าพานิชเจริญเราใช้ชื่อ ถนนพานิชเจริญนะครับจากเมืองปิด เดี๋ยวนี้ใครที่จะลงไปใต้ ผ่านเพชรบุรีทุกวันเสาร์ จะต้องมาแวะที่พานิชเจริญถนนพานิชเจริญ เพื่อมาดูของกิน ซึ่งเพชรบุรีเป็นเมืองสามรสหวานเค็มมัน แล้วก็มาดูสินค้าอะไรต่างๆที่ เป็นสินค้าพื้นเมืองของเราแท้ๆ ท่านจะเห็นของแท้ที่เราอนุรักษ์กันไว้ว่าถ้ามาที่นี่แล้วต้องไม่ผิดหวังนะครับ ของดีเมืองเพชรทั้งหลายก็ จะรวมกันอยู่ที่ถนนพานิชเจริญ ได้เห็นอะไรต่างๆ แล้วก็ได้มาทานของดีเมืองเพชรในวันเสาร์นะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ถนนเพชรบุรีครับ พานิชเจริญ